ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ไอ ดี เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับพิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับได้มาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
You are on the red team.
สวัสดีครับผมบอมพลป่านะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปของนาคอส jungle นะครับวันนี้เนี่ยก็มีคำท้ามาจากน้อง อี ซี โอ นะครับถ้าหากผมได้ถ้วยแกนสแลมเนี่ยน้องเขาจะกด sub ให้นะครับเพราะงั้นวันนี้เรามา warm มือกันด้วยการเล่นป่ากันซึ่งผมจะต้องจริงจังกับการชิงถ้วยแกนสแลมและก็เลยกะว่าจะเอาป่าในการชิงถ้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากลองเล่นนาคอสสายดาบนะครับผสมกับลองกินุสซึ่งเซตนี้เนี่ยผมอยากจะลองดูว่ามันเข้าชุดเดียวตายไหมถ้าตายคือจะดีมากๆเลยนะครับเพราะมันได้ลด cooldown เยอะมากเวลาโดนแย่ง buff ฟ้าเนี่ยเราก็จะไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่านาคอสสายดาบ ผสมลองกินุสและเจอกับดาบที่ damage รุนแรงอย่างนี้เนี่ยนาคอสจะเล่นได้ไหมนะครับเริ่มเลยครับ ตะกี้อิลูเมียไปเช็คนะครับว่าทาง buff ฟ้าเนี่ยยังไม่โดนฟาร์มนะครับเราก็ขึ้นมาเวทเลยนะครับเพราะว่าทาง roam เนี่ยเขาไปกดดันลาวิวอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินผิดพลาดนะครับของทางอลิสนะครับ โอ้แล้วแม็กได้ buff ฟ้าไปครับอืมแบบนี้ ไม่เป็นไรครับตี creep ต่อได้ครับผมไม่รู้ว่าทาง buff ฟ้าของผมเนี่ยโดนแย่งไปหรือเปล่าครับอ้าวแล้วอ้อยไม่เข้า buff ฟ้าผมครับ กลายเป็นว่ามาเลือกที่จะปิดทางแม็กแทนนะครับ โอ้จังหวะนี้ครับเรียบร้อยเลยครับโดนปาดหัวขาดเลยครับแล้วก็กลายเป็นว่าเราได้ buff ฟ้าคืนมานะครับ ตรงนี้ไล่กันต่อเลยครับ เข้าทางอลิสครับแล้วก็เรียบร้อยครับ จำมาเล่นก็ไม่ได้ set item ไว้เลยนะครับ <laughs> ต้องเปลี่ยนสดเลยนะ และก็ตอนนี้นาคอสและหงสงนะครับเขาจะค่อนข้างนิยมที่จะออกรองเท้าช้าหน่อยนะครับเขาจะเอาเงินที่ซื้อรองเท้าเนี่ยไปซื้อพวกของ damage ก่อนนะครับ ก็จะทำให้นาคอสเนี่ยเก่งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ แต่ก็มีข้อเสียตรงที่ว่าพยายามหลบซีซีดีๆนะครับ ซึ่งในเกมนี้โอ้โหมีทั้งวีล่านะครับมีทั้งทอนนะครับมีทั้งอลิสนะครับโอ้โหบอกเลยว่าหลบกันสนุกเลยนะครับ ต้องหาจังหวะเข้าดีๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการวอร์มมือที่ดีเอออย่างหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากใครที่ยังเล่นนาคอสไม่เก่งก็ไปออกรองเท้ากับซีซีก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากใครเล่นชำนาญแล้วเนี่ย การที่จะฝึกเล่นนาคอสแบบออกรองเท้าช้าๆหน่อยเนี่ยก็ไม่เสียหายนะครับ โอ้โห แล้วนี่ลาวิลครับ ถือว่าเป็น carry ตัวอย่างนะ เขาไปหนึ่งหนึ่งแพ้ทอนนะครับ แต่ว่าเขาพิมพ์มาบอกว่าเขาพลาดเองนะครับ <laughs> ปกติเนี่ยไปหนึ่งหนึ่งแพ้กันแล้วก็มาโทษโลมมันก็พัดลมไม่ดูนะ ตรงนี้นี่ลาบลอยเลยนะครับ ตะกี้เขาได้คิวลาวิวไงเขาอยากได้คิวอีก <laughs> เลยมาแอบนะครับ แต่ว่ากลายเป็นโดนผมดักไปนะครับ แล้วเจอวิลล่าตรงนี้ครับ โอ้นอกระยะนิดนึงครับ โอ้เสียดายครับ ไม่มีวับแดงครับ แล้วพอเลนเข้ามาเติมครับโอ้แล้วลำเข้าไปมุมนี้ครับ แต่ว่าดอกพลาดครับ อ้าวแล้ววีล่าไม่กลับบ้านครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมยื้อให้นิดนึงครับ ฝากด้วยครับแม็ก ไปช่วยอิลูเมียไป เออนั่นแหละครับ โอ้โหกลายเป็นอิลูเมียรอดด้วยครับ แล้วก็แม็กได้ double kill ครับตรงนี้ ทุ่มเทเหลือเกินครับทางแม็ก ทอนนี่เห็นผมอยู่ในพุ่มเนี่ยเอาปืนขู่เลยนะ
Slayer Lane Tower is under attack.
ไม่เล่นนานนี่มันก็ติดติดหินกันนะเนี่ย เกมนี้น่าจะต้องฟาร์มไวๆหน่อยนะครับ นาคอสมันสำคัญที่ความรวยเนี่ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรองเท้ากาซีซีขึ้นมานะครับ ในเกมนี้มันมี stun ล็อกเป้าอ่ะ ถ้ามี stun ล็อกเป้าอาจจะขึ้นเป็น ลองกันดูก่อนก็ได้ แต่ว่า มันมีวีล่าผมก็เลยไม่อยากเสี่ยงมากเท่าไหร่ ก็เอาเป็นรองเท้ากาซีซีตอนนี้แล้วกัน เดี๋ยวพอเราฟาร์มเลสเสร็จก็เดี๋ยวกลับเข้ากลางเลยนะครับ เพราะว่า creep กลางชนแล้วนะ แม็กรอด้วยแม็ก เจออ้อยตรงนี้ครับน่าเล่นอยู่ครับ อ้อยโดนขัดเอาไว้ได้ครับ โอเคครับตอนนี้อ้อยใช้ ulti แล้วนะครับ แล้วเหลือ creep ตัวหนึ่งครับน่าจะงกแหละอ่าแล้วงกด้วยครับตรงนี้ครับ ulti เข้าไปครับก็เรียบร้อยครับ มาครับแล้วก็ไอเทมชิ้นต่อไปครับก็จะขึ้นไปลงดูขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ทางเลนบนนี่เริ่มเจอทอนไล่แล้วนะครับ เข้าไปเติมไปนิดนึงครับแม็กล็อกไปที่ทอนครับ ไหลไฟเข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตรงนี้ warp เลยนะครับ แล้วก็ตะกี้เราเห็นทางวีล่าอยู่ตรงกลางนะครับ น่าจะใช้เวลาสักระยะนะครับ กว่าจะถึงตัวเรานะครับ เดี๋ยวเลือดอีกนิดหน่อยเดี๋ยวไปเอาที่คลิปแล้วกันนะครับ ไปทางคลิปล่างนิดนึงครับแล้วเจอฟอร์เรนตรงนี้ครับเข้าเลยครับแม็ก โอ้ยฟอร์เรนเจ็บเอาเรื่องครับเลยฟาดเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เอาจริงนะการเดินเกมป่าที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ การเข้าไปเติม fight ที่กลายเป็นลุมชาวบ้านเขาอะ อย่างช็อตตะเกีย ลุมสองต่อหนึ่ง <laughs> นะครับนี่คือการเดินเกมป่าที่ดีที่สุดละ ถ้าเป็นสามต่อสองอันนี้ยังเฉยๆนะสามสองเฉยๆนะแต่สองต่อหนึ่งเนี่ยอันนี้ได้เปรียบสุดละ เพราะงั้นเนี่ยใน rank ที่มันสูงขึ้นนะครับ พวกป่าเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะไปทำ offlane ค่อนข้างบ่อยนะครับเรียกได้ว่าพอ offlane พังปุ๊บเนี่ยค่อยมาไล่ตบ carry ฝั่งตรงข้ามก็ไม่สายก็จะมีหลักแนวคิดประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆคือตบ offlane จนรวยอ่ะแล้วค่อยไปไล่ฆ่า carry ทีมเขา <laughs> ประมาณนั้นนะครับ พยายาม tag lane บ่อยๆนะครับถ้ามีโอกาสตีป้อมแล้วก็ตีนะครับ แต่ว่าพอเข้ามาการปุ๊บเราก็หนีอะไรมานี้นะครับก็หนีมาฟาร์มต่อ เรียกได้ว่าทำให้เขาคอยเดินกันป้อมกันนู่นกันนี่จนหัวปั่นอะไรวันนี้มากกว่านะครับเรียกได้เป็นหลักการเล่นนาคอสเลย เดี๋ยวรอถักคลิปกลางนะครับ ตอนนี้การยิงของเราค่อนข้างดีเลยนะครับฟาร์มได้อย่างไหลลื่นเลย โอ้จะวีล่าตรงนี้ครับโหโดน แรงเอาเรื่องเลยครับตรงนี้ ทางเวเลสนี่ต้องกดล้างให้เลยครับ แต่ว่าเราติดรูดูเรื่องมาครับก็ดูเล่นกันต่อครับในช่วงเวลานี้เราจะไม่ไฟนะครับ โอ้แล้วข้างล่างครับโอ้ยทางอ้อยครับตายก่อนครับ
An enemy has been defeated.
กลับเข้าตรงกลางครับเดี๋ยวหาคลิปอีกก่อนนะครับ ตอนนี้หกนาทีสิบแปดวิครับได้ลงคลิปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปเช็คทำ buff แดงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอาทางมังกรนะเช็คก่อนนะครับ ตอนนี้ป่าเขายังไม่มานะครับเดี๋ยวเอามังกรเลย โอเคครับได้มังกรไปครับ มาตอนนี้ก็ได้ลองดูแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบความแรงกันนะครับ เทกับใครไม่เทครับเทกับฟอร์เรนนี่แหละครับโอ้โหแรงเอาเรื่องนะครับเนี่ยฟอร์เรนนี่ต้องเสีย flicker เลยนะครับ เดี๋ยวเกมนี้จะขึ้นเป็นโอมิอาร์ขึ้นมานะครับเน้น burst ไปเลย
Keep an eye on Slayer.
อ้อยเลือดน้อยครับตรงนี้ โอ้แล้วไปอัดกับแม็กครับโอ้แล้วแม็กครับไปทางอ้อยไปได้เลยครับเยี่ยมเลยครับ วีล่าอยู่ตรงกลางครับ เกมได้กลัวสุดคือวีล่า <laughs> ตรงนี้ไม่ต้องใช้ panic ก็ได้นะครับเพราะว่าเราเห็นศัตรูหมดแล้วนะครับ โอเคครับได้ดาวไปครับ คลิปล่างเข้าครับเอาคลิปล่างก่อน ตอนนี้การเงินผมนำการเงินของทางทอนนะครับที่รวยที่สุดในทีมนู้นอยู่ที่พันสองนะครับแล้วก็การเงินทีมอยู่ที่ห้าพันนะครับ ในเกมนี้ผมไม่ค่อยได้ take เลยนะส่วนใหญ่ก็จะ tag มากกว่านะครับจะเอา creep เนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมกับแม็กเลยนะครับ เดี๋ยวมาดักกันนิดนึงครับเจออ้อยตรงนี้ครับฟอร์เรนอยู่ทาง buff แดงครับแม็กยังไม่มาเติมครับแล้วอ้อยสวิงเข้า
Your team has destroyed a tower.
มาครับ และกองรวมกันครับล็อกจอเข้าไปครับแล้วตามด้วย ulti มาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหตายไปสองครับ
An ally has been defeated.
damage ถือว่าแรงมากเลยนะครับเข้าไปทีเนี่ยแบบเลือดเขาหายเยอะเลยนะขนาดฟอร์เรนว่าอื่นเนี่ยโดนเข้าไปทีก็เจ็บหนักเลยนะครับ
An enemy has been defeated. Defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยวเอาเลือดคืนนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะไปดันต่อทางเลนบนครับ ปวดหัวกับแวนการ์ดเข้าไปลึกๆก็ไม่ได้นะ <laughs> ผมเข้าไปปุ๊บโดนป้อมยิงเฉยเลย เอาเลือดคืนก่อนครับตรงนี้
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เล่นป่านี่พยายามทำ object เยอะๆนะครับถ้าป่าตัวไหนที่มันเคลียร์ object เก่งๆนะครับ โอเคได้ทำมังกรครับ เกมนี้ผมอยากได้มังกรเพราะว่าผมอยากได้ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ทีมเขาค่อนข้างที่จะกันอยู่แต่ในบ้านเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมารวมตัวกันนะครับเอา Dark Slayer นิดนึงครับ เรียกง่ายๆว่าถ้าบุกไม่ขึ้นนะครับก็ มาตี Dark นะครับ Dark ในแผนนี้สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตามนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบ Dark ช่วงแรกเท่าไหร่มันขโมย creep อะ ตัวแรกสุดของเกมอะผมไม่ค่อยชอบ <laughs> มันขโมย creep อืม ตรงนี้แอบเสียวเนี่ยผมประมาทไปหน่อยด้วยผมไม่ใช้ ผนิตนะครับในการล้างมังกร เดี๋ยวต้องแก้นิสัยหน่อย <laughs> มั่นใจไปก็ไม่ดีครับ โอ้แล้วอ้อยครับ จูดีจะมาแย่งบัฟฟ้าเราครับฉากหลบนิดนึงครับแล้วเข้าไปต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับเฮ้ย
Legendary!
ช็อตนี้อ้อยคงเครียดเลยครับกุมขมับเลยอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์เบี่ยงซ้ายนิดนึงนะครับกันทอนโดดมานะ โอ้แล้วแม็กครับไปล็อกทางทอนครับ โอ้แล้วแม็กเข้าสุดเลยครับตรงนั้น โอ้ และรอดด้วยครับแถมยังปิดทอนนี่ด้วยครับแต่ว่าเป็นเวเลสปิดสกอร์ให้ครับ มาต่อตรงกลางครับ
Team has destroyed a tower.
หาเลือดคืนนิดนึงครับตรงนี้ ตอนนี้คีที สองพันหก เลยนะครับ โอ้แล้วอ้อยลอยมาครับหลบกันนิดนึงครับ โอเคครับตอนนี้เลือดเต็มแล้วครับ ขอลองเข้าไปบ้างครับโอ้โหแล้วยังมีอันตีหลบได้ครับแถมยังสวิงต่อไปได้ครับ
Ally has been
ฟอร์เรนตอนนี้ไปปิดทางเวเลสได้ครับเดี๋ยวไล่ทางฟอร์เรนต่อครับ จะได้ครับติดป้อมไปหน่อยไม่งั้นน่าจะได้ลุยต่อแล้วนะครับเขาดอกพลาดด้วย แอบบุกยากๆเหมือนกันนะครับพยายามที่จะดันเลนเข้าไปแล้ว แต่ทีมเขา สามารถรับเลนด้วยตัวคนเดียวได้ครับเอาแล้วอ้อยมาทำอะไรครับเนี่ยอย่างนี้ไล่ยาวเลยครับโอ้โหและลิครับ save ช็อตนี้ไม่ได้ครับ ทันตีดีจัดเลยช็อตนี้เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ดันคลิปรอไปก่อนนะครับจริงๆผมรอให้ โดมหรือใครสักคนนึงเนี่ยเปิดไฟเขาหน่อย นี่เราไปเล่นตั้งรับตามเกมเขาด้วยครับเราดันเข้าไปเหมือนกับให้เงินเขาเปล่าๆ ก็รอจังหวะอยู่ครับตอนนี้รอจังหวะที่จะบุกเข้าไปครับแต่ว่าทีมเขาเขากันบ้านนี่ไงเขามีทอน มีอลิสครับมันกันบ้านดีอยู่ละสองตัวนี้เนี่ย แล้วเจออ้อยตรงนี้ครับโอลันตีอัดคาพุ่มเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับ อ้อยนี่ตายแบบไม่เห็นศพเลยนะ <laughs> ศพเพิ่งกระเด็นออกมานอกพุ่มครับ
An ally has been defeated.
แล้วเราวิวนี่ไปโยนมะเนี่ย อ่าแล้วมีบุรุษใจกล้าครับเปิดไฟให้แล้วครับ เขาเปิดให้เราก็เข้าตามครับตรงนี้เรามีลูกแก้วครับลุยกันต่อครับขาดนิดนึงครับโอ้โห รถยิงตาย
Enemy double kill.
<laughs> นี่ผมก็โฟกัสที่ว่าลูกไฟป้อมจะมาเมื่อไหร่กลายเป็นโดนรถยิงตายเฉยไม่ได้กดลูกแก้วเลย แต่ก็โอเคครับได้ป้อมกลางไปครับ ทีมเราตายไปสามครับทีมเขาตายไปสองครับ โอ้แล้วอ้อยเริ่มข้างแล้วครับ โอ้โหเราไปไล่ทางอีลุงเมียครับโอ้โหขวนกันรัวๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับเฮ้ยเอาละครับอ้อยมาแล้ว หลังจากที่ตายไปหลายตัวเกินนะครับแล้วยังหลบจากช็อตนี้ไม่ได้ครับและลิครับโดน stun เต็มครับ ไปเลยเข้าไปเกี่ยวครับขาดนิดนึงครับ โอ้เอาต่อไม่ได้ครับน่าจะติด cooldown ครับ มาเริ่มต่อมาฟ้าต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาทาง Dark Slayer กันครับ เกมนี้ต้องใช้ Dark อะไม่ใช้ Dark นี่เล่นยากมากเดี๋ยวขโมย buff ฟ้าก่อน อ๋ออย่าห่วง buff ฟ้าสิ มาสลับเอา Dark ต่อครับแล้วก็ได้ Dark ไปครับ แล้วตอนนี้อ้อยอยู่ข้างล่างครับแล้วก็หลบเข้าไปในพุ่มครับแต่ว่าไม่เล่นต่อดีกว่า เพราะว่าเลือดผมเหลือน้อยเกินไปนะครับ ตีคลิปเอาเลือดคืนมานะครับ
Bastards are never satisfied.
เอาหมดทุก buff นะครับตอนนี้ เร่งการเงินของทีมเลยครับได้ buff มาเนี่ย
Dark Slayer has been summoned. Holy Dragon has been
พอติด curse แล้วตีเบาลงเยอะเลยนะครับ
Rally!
ต้องมีตัวเปิด map ดีๆนะครับ จะหวังพึ่งแต่อิเมียเปิด map ก็ลำบากหน่อย แล้วเจออลิสตรงนี้ครับ อลิสเล่นดีนะ แล้วก็เราอยู่ครับตันโดนใครไม่รู้ น่าจะโดนวีล่าครับตะกี้ วีล่าเพิ่งเดินออกมา ตอนนี้พยายามดันแล้วนะครับ ดันเอาป้อมนะครับ ต้องโถมเหมือนตะกี้อีกถึงจะได้ป้อม เดี๋ยวขอแอบดูวีล่านิดนึงครับ อ้าววีล่าตีไปแล้วครับ รอจังหวะนี้นะครับ แล้ววีล่าอยู่ตรงนี้ครับมันตีเข้าไปครับมันก็เรียบร้อยครับ
Enemy.
ใช้ ulti เคลียร์ creep นี้ ก็เสร็จโจรเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> แล้วพอวีล่าตายอยู่ครับก็เป็นโอกาสของเราแล้วนะครับ แล้วก็ทางอ้อยครับเลือดเหลือน้อยครับ แต่ว่าโดนแม็กปิดคิวไปได้ครับ
An enemy has been defeated.
แม็กนี่กดอ้อยอยู่เลยนะครับ <laughs> อ้อยสู้แม็กสองรอบนี่แพ้สองรอบนะ แล้วก็อีกสามวิธีครับ ดาร์จะเกิดครับ แต่ว่าไม่ต้องเอาดาแล้วครับ เดี๋ยวหาจังหวะเล่นเอาลูกแก้วเรามีด้วยครับ ผมจ้องทอนอยู่เนี่ย <laughs> โอ้ไม่โดนทางลิสครับ เอาพลเลนไทยก็ได้ครับ
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวจังหวะนี้ครับโดนเข้าไปใส่ทั้งทอยครับแล้วก็แช่แข็งครับสับเป็นเกาะเกิดขึ้นมาครับ โอเคครับได้ป้อมไหมครับ
Your team has destroyed a tower.
อืม ถ้ามีคนโถมน่าจะจบไวกว่านี้นะครับแต่จังหวะนี้ครับ กระโดดเข้าไปครับโอ้ ulti มาช้าไปหนึ่งครับ แต่ก็ยังปิดคิวไปได้ครับสไลด์มานิดนึงครับโอ้แต่ว่าไม่โดนครับ แม่กะจะเอา score kill เพิ่มซะหน่อยปาดไม่โดน ไล่จัดเลยอลิสเป็นไรไม่รู้ skill สองไม่โดนอลิสสองรอบติดกันเลยเนี่ย <laughs> เกมนี้มันบุกไม่ค่อยขึ้นนะ ผมก็เลยดัน creep เยอะหน่อยนะครับ ก็ไปเกมไปล่างคอนนะครับห้าสิบสองดาวไปห้าสิบสามดาวนะครับ ทำ damage ไปถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ damage ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเล่นดีกันทุกคนครับในเกมนี้ครับ อ่าก็สรุปในส่วนของเซตลองกันด้วยนะ ผมว่ามันก็ลายนี้นะ มัน burst พวกตัวบางชุดเดียวแตกนะครับ จากที่บางทีมัน damage มันจะขาดนิดนึงอ่ะในตอนที่เราเล่น Broken Spear แต่ว่าพอเราใช้ลองดูปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่า damage มันเต็มกว่านะ แต่มีเงื่อนไขตรงที่ว่าเราต้องเข้าไปงัดให้โดนนะครับ ถ้างัดไม่โดนเนี่ยเออ damage มันจะขาด แต่ว่าถ้าหากเรางัดโดนนะครับสไลด์สองโดนแล้วค่อยตามด้วย ulti เนี่ยเอออันเนี้ย โอเคเลยนะครับ ก็อยู่ที่จังหวะการเข้านิดนึง แล้วก็มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องพึ่งพา buff ฟ้ามากนักนะครับ เพราะว่า cooldown มันค่อนข้างเต็มตัวอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ว่าถ้าจะพึ่ง buff ฟ้าจริงๆก็คงพึ่งในแง่มุมของการรี mana มากกว่านะครับ มันก็ดีตรงที่ว่าเวลาเราโดนเวทป่าอะไรพวกนี้เนี่ยเรายังเล่นต่อได้นะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ กับเซตนี้ ถ้านาคอสเล่นสายขวานผมมองว่า damage มันเบามากนะในตอนนี้ มันต้องแบบ damage เต็มที่กว่านี้นะครับ คือสายขวานไม่ง่าย แต่ว่าความน่ากลัวมันก็ลดลงตามนะครับ เรียกได้ว่า assassin เนี่ยพอออกของแท้ปุ๊บความน่ากลัวมันก็น้อยลงนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ลองฝึกเล่นกันดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!